อ้าวตอนนี้ก็มาเบิ่งหลวงพ่อผลเพิ่น เปลี่ยนชื่อวัดเนี่ย จากสำนักสงฆ์คลองแอน ธรรมิการามเนี่ย เออมาเป็นวัดคลองแอนพัฒนาราม ตามคำประกาศของสำนักพุทธใบประกาศยังไม่มาเลยไม่รู้ชื่ออยู่ตรงไหน <laughs> เจ้าถิ่นเจ้าของ สถานที่ใจร้อนเปลี่ยนชื่อวัดซะแล้ว เออ เออไม่ใช่เปลี่ยนเสร็จสับเรียบร้อยไว้ไม่ผ่านทำไงล่ะหลวงพ่อผล เออเออเป็นไปว่าไรบ่ เออมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ เออประท้วงเลย ถือว่าหลอกแล้วหลอกอีกบ่ อ้าวเนี่ยชื่อวัดเปลี่ยนขึ้นมาเป็นวัดแล้วนะ <laughs> เออ หลวงพ่อผลลุยเองเลยเนี่ยนั่งลงนั่งร้าน ต่อขึ้นมาทำเองเลย เออไม่มีใครจับนี่เออระวังหมามันสู้มากแล้วกลิ้งปลงไปเองเลย เออว่ามันแนวได้เนี่ย <laughs> เออ อ่าถ้าโยมมาที่คลองแอนอาทิตย์ต่อไปก็คงจะเห็นชื่อวัดเปลี่ยนแล้วทีเนี้ย อ่าเนี่ยกำลังติดคำว่าวัดคลองกำลังลงตัวลอลิงแล้วเนี่ย อ่า ตัวใหญ่ก็ต้องทับตัวเก่า เดี๋ยวค่อยเอาสีมาแต่งใหม่อีกทีหนึ่ง อ่า มีความขยันหมั่นเพียรนะหลวงพ่อผลเนี่ยตัวหนังสือมีศิลปะทางการเขียน อ่า ก็ถือว่าเป็นปีที่รอคอยคุณโยม กี่ปีแล้วที่ท่านทั้งหลายถามมาว่า เมื่อไหร่คลองแอนจะเป็นวัดสักที เป็นแต่สำนักสงฆ์สำนักสงฆ์อยู่เนี่ยเอาเนี่ยเห็นชัดเจนแล้วเนี่ยกำลังขึ้นชื่อป้ายวัด <laughs> รอคำประกาศเป็นทางการอีกทีหนึ่งแต่นี่ก็ขึ้นป้ายซะก่อน แต่ก็บอกว่ามีความมั่นใจว่าผ่านแน่นอน ก็เลยมาเขียนชื่อขึ้นเอาไว้ เพราะว่าชื่อของวัดเขาชงเข้าไปสู่ กองกลางแล้วคุณโยมเข้าไปสู่กองกลางแล้ว ก็เลยทางคณะสงฆ์เราที่ไปประชุมร่วมกันกับ สำนักพุทธกับ ท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ประจำจังหวัดเขาก็บอกว่าส่งชื่อเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็รอแต่ประกาศออกมา ทีนี้ก็เออเมื่อมีความมั่นใจก็ ขอเปลี่ยนชื่อกัน <laughs> ที่จริงก็ยังไม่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 พร้อมจะให้ขึ้นแต่พระลูกวัดเนี่ยเขา ตื่นเต้นกันเหลือเกินโดยเฉพาะหลวงพ่อผลนี่ทำป้ายรอเลย ฮะแล้วก็ขึ้นแล้วเนี่ย อันนี้ก็เขียนชื่อแล้วนี่ติดเอาชื่อเก่าออกแต่ก่อนว่า จะให้เป็นวัดมีละไมปุญญาวนารามมีละไมเนี่ยก็ชื่อของโยมลุงมี ละไมเนี่ยก็ชื่อของ อ่าป้าละไมผู้ที่เป็นเจ้าของที่เนี่ยคุณโยม ที่บริจาคที่สร้างวัดเนี่ยนะนี่เขาบอกว่าวัดมันมีมูลนิธิมีละไมอยู่แล้วก็ อ่า ให้เป็นวัด อ่าคลองแอนซะอ่าทีนี้คลองแอนก็ให้เป็นคลองแอนพัฒนาราม ก็เลยตามชื่อนี้เลยนี่คุณโยมเนี่ย ในป้ายเนี่ยที่ที่เห็นเนี่ยนะ เออถ้าท่านทั้งหลายมาที่บอกไปเห็นป้ายวัดคลองแอนพัฒนารามก็คือวัด วัด คลองแอนสำนักสงฆ์คลองแอน สามสี่ธรรมิการามนี่แหละคุณโยม ทีนี้เฟซที่อาตมาภาพ ตั้งชื่อเอาไว้ว่าวัดมีละไมปุญญาวนารามเนี่ยก็คงเดี๋ยวก็คงจะต้องเปลี่ยนหน้าเฟซใหม่ อ่าเป็นวัดคลองแอนพัฒนารามตามชื่อเฟซนี่แหละคุณโยม อ่าฝีมือหลวงพ่อผลนะเขียนสวยอันนี้เขียนสวย เออ นี่กำลังขึ้นป้ายใหม่ <coughs> ก็สมความมุ่งมา่ปรารถนา กับศรัทธาพุทธบริษัทญาติโยมหลายท่านที่ เออนี่หลวงพ่อเกษมนี่ช่วยถือนี่ละเบิ้ง นั่งร้านเนี่ย เดี๋ยวเกิดมันเคลื่อนมันกลิ้งลงมาแล้วผู้เฒ่ากลิ้งก็ลงมาเดี๋ยว ว่าย
โอ้ยเท่านี้เราก็มีงานเลยตัว
อ่า มันมันมันเป็นกระหังได้สี่ร้อยได้ มันเป็นอรหันต์ตุ่มคือจัง ปางกูได้ สิมดตุ่มแล้วหายโรคหายไข้บรรลุพระอรหันต์นั่น
จับสิกละตัวละ
เออ
วัดลันวัดวัดยังก่อ วัดวัดลันลันวัดวัดวัดลันนาบุญ
เออ พวกหน้าบุญหน้าบุญนี่มันมียังแปลกๆอยู่เลยล่ะ เออ
วัดลาน
เออ
บางกูที่ที่ เสือก็ว่าแม่ออกยังไปนั่งไหวมันอยู่เนาะ
โอ้ยคนเฮา มันมียังแปลก
คนเขาเหลื่อมใสคือว่า
ๆฮะ ที่ ไอ้นี่ก็บ่เท่าไหร่ดอกเจ้าสำนักมันบ่มีการศึกษา บ่น่าเป็นห่วงสำฆราวาส ที่ประกาศตัวเป็นพระโพธิสัตว์ดอก เออแล้วก็อีกผู้หนึ่งเป็นแม่ออกนั่นก็เป็นแม่ของพุทธเจ้าสี่ห้าพระองค์อีกต่างโอ้ยเวรกรรมเถอะ เออ
แบบนั้นมันก็บ่หาตั้งแต่นี่หรอกมันผิดตั้งแต่คำเว้าที่แรก
ป่านนั้นก็ยังมีคนมนุษย์ ลงโลกทั้งใดพากันไปกราบไปว่าจังมันจังไดพวกมนุษย์เฮาก็ได้ มันไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ไม่ได้ศึกษาพุทธประวัติประวัติของพุทธมารดาพุทธเจ้าคือจังได เออเป็นแม่ของแม่พุทธเจ้าสิสิเป็น เกิดมาเป็นแม่ออกอยู่กลางทงกลางไฮกลางหน้า เออถือบักจกขุดเสียมขุดจอบอยู่หันนุ่งขาว
อยู่ในปราสาทราชวัง
เออ มันรถโตเกิดต่ำแท้ เออใส่ว่าทำความดีเกิดบนสวรรค์มันมาเกิดเป็นเสาไห้เสาหน้ากระจอกงอกง่อยแต่ อวดอ้างก็อวดอ้างเป็นพิลึกกึกกือไม่ได้ญาติโยมเอ้ย
เคยได้
พุทธศาสนาเฮามันมี บางคนเขาตั้งข้อ ข้อวินิจฉัยตัวเขาตั้งข้อว่าน่าสิ รับจ็อบมาจาก ทางอื่นมาบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาได้ครับว่าสันได้ น่าสิเป็นพวก เออ รับงบประมาณมาจากองค์กรใดองค์กรหนึ่งเนี่ยมาสร้างข่าว
หางเขาบอกไปเบิ่งหางตัวอย่างเขาแน่ เออเห็นหนังสือมันก็มีมันก็มีตัวอย่างตัวของผีเฮ็ดได้เฮ็ดเอาเลย เออเดี๋ยวเอาตัวผมก็เขาเรื่องกันมา
พอเกษม พอเกษมเอ้ย พอเกษม ต้นดอกรักนี่อย่าไปอย่าไปทำลายออกเด้อ
บ่บ่
รักษาไว้ให้ดี
เอาเอาไว้ตัวจะเก็บไว้จัง
หาหาอย่างมาล้อมเนี่ย
ครับอาจารย์ก็
ถ้าพอหัวเดี๋ยวคอยสิมา
ตัวนี้เพิ่นรักษาไว้นี่
เออมาตัดทิม
เพิ่นอนุรักษ์ตัวนี้
เออ
เอาที่เอาเรียกโยมอาจารย์
เออเออ
พูดต้นนึง
ผมอ่านพ่อให้เอาแต่เอาแต่ดอกดอกไม้ขาว
นี่ละรักแล้วรักเดียวมันดีมันมีความหมายดีตัวรักเดียวนี่สุดยอดตัวรักเดียวนี่
เดี๋ยวมันอยู่ได้บ้านนี้ต้น
เออญาติโยมผู้ใด อยากได้ความฮักเดียวนี่ก็ต้องเอาต้นรักเดียวไปปลูกหน้าบ้านเด้อ ขออย่างเดียวอย่าเอารักซ่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะซ่อนรัก <laughs> รักมันมีหลายรักเด้มีความหมายต่างกัน เออนี่รักษาให้มันใหญ่ขึ้นมันแข็งแรงให้มันให้มันเกิดต้นกาฝากเกิดขึ้นในต้นดอกรักนี่ยิ่งชัดเจนตัว
เอาเดี๋ยวเพิ่นคนเราอีกมาก่อล้อมนี่
เออ
ที่จะน้อยก็แค้นก็
เออนั่นแหละเดี๋ยวคนโมโหสิมาทำลายถิ่มนึกว่าบ่มีค่า
เออเอายึดก่อไว้เด้อพ่อใหญ่คน
เออ
ยุ่งนี่ยึดมาครับอาจารย์นี่อาจารย์นี่เจ้าของที่นี่เขาเขาไปอันเฮ็ดอยู่นี่
ฮะ เออ
ก็ได้ได้ได้ร้อยห้าสิบปุ่น
อ๋อ เอา
เพราะอันก็ว่าร้อยเออได้ยี่สิบห้าบาทของเขาแต่ว่าดวงดูดีแม่เพราะอัน
เออ
นี่ที่เขาเนี่ยจะว่าเบิ้งเบิ้งเป็นของเขาดอก
เออ
ก็ได้ยกยกที่ได้หาอยู่ ของที่ได้อยู่
อ้าวก็ถ่ายทอดสดให้เห็นเบื้องต้น ช่วงนี้แต่เพียงแค่นี้แหละเดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่เราจะมาถ่ายภาพให้ดูอีกทีหนึ่งนะ
แล้วตกแต่งบ้านละ
เออ
สีขาวสีขาวนี่เขามาสีตะกัวมาโต๊ะกับอาจารย์
อืมเอ๊ะชื่อป้ายให้แล้วแล้วจากพัฒนาสระไหม พัฒนาสระ ไหมหาอิฐหา ยังมาอ้อมให้มันดีๆอย่าให้หญ้ามันเกิดหกบัดนี้มันมาตรฐาน อากะ ขออนุญาตทำแจ้งข่าวให้หูซ้ำนี่ละ โอ้ยแดดก็ฮ้อนขนาดบ่ายสี่โมงแล้วยังฮ้อน เออ ฮ้อนขนาดเลยนี่ ต้นไม้ต้นไอ้ นั่นที่ปลูกไว้ก็งาม ต้นไอ้ดอก เนี่ย คือนี่ยังล่ะ ดอกเอยังก็ เรืองอุไรทองอุไร ดอกเรืองอุไรทองอุไรนี่พิสูจน์ได้แล้วโยมนะ มีดอกตลอดปีตลอดชาติไม่เกี่ยงฤดูเนี่ย ใครอยากจะเห็นดอกไม้ที่ งามสง่าตลอดปีตลอดชาติ ไม่มีคำว่าตกยุคตกรุ่นนะ พากันไปปลูกต้นทองอุไรหรือเรืองอุไรเนี่ยโยมเนี่ยเนี่ยดอกสีเหลืองเนี่ย มีตลอดปีตลอดชาติจริงๆมีที่สักไร่หนึ่งปลูกมันเต็มเหลืองอร่ามเลยตลอดปีเลย เออรักษาให้ดีๆแล้วใช้เป็นเลนมาในการท่องเที่ยวได้นะเนี่ย วัดไหนที่มีพื้นที่เยอะเอาไปปลูกครับ ต้นทองอุไรเรืองเรืองอุไรเนี่ย อ่าแล้วก็มีไม้อื่นประดับประดานะคนจะไปดูเพราะว่าจะสวยงามจะเหลือง ซึ่งผิดกับดอกคูณ ดอกคูณเนี่ยปีหนึ่งมันจะมีครั้งเดียว แต่เรืองอุไรทองอุไรที่คุณโยมเห็นเนี่ยมันจะตลอดปีเลยนะเนี่ยดีมากๆเลย <coughs> อ้าวก็แจ้งข่าวความเคลื่อนไหวความคืบหน้าของ สำนักสงฆ์คลองแอนหรือวัดคลองแอนพัฒนารามเพียงแค่นี้แหละคุณโยม เล็กๆน้อยๆเอาสาธุไม่ไม่แน่ใจว่า คลื่นสัญญาณคลิปนี่มันจะนิ่งหรือเปล่าเพราะส่วนมากจะกระตุกเอาแค่นี้แหละ สาธุสาธุ